ที่มีน้ำ
เป็นความเข้าใจผิดใช่ไหมที่ต้องน้ำหล่อตลอดเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้องคอยให้แห้ง
เออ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 
แล้วเวลาเราจะลงไปถอนหญ้าจะไปอะไรในพื้นเนี่ยเราก็จะเหยียบข้าวโดยที่ไม่จมเพราะดินเขาแข็ง
ไอ้เนี่ยไว้ทำอะไร เล่าให้ผู้ว่าฟังเลยไม่รู้
อ๋อตัวนี้เป็นที่วัดน้ำครับ
ไอ้นี่พิเศษนะเนี่ยนี่พิเศษนะเนี่ย
ที่วัดน้ำว่าไง
ครับวัดน้ำคือแบบว่าใต้ดินมีน้ำพึ่งอยู่เยอะ
อ๋อ
นี่ไง แล้วเสร็จแล้วถ้า
อ๋อ
ระดับน้ำใต้ดิน
เป็นตัวว่า
น้ำมันซึมเข้ามาในนั้น
มันก็อยู่ข้างในนะครับน้ำ
ว่า น้ำทางได้ มีแบบแห้งแต่หน้านาแต่ข้างล่างเขามีดินไม่เป็นไรหรอกครับตายแล้วข้าวตายไม่ตาย มีครับมี
แล้วแบบตอนนี้ เราไม่มีเอาขีดไว้เลยถาวรไม่ได้
แต่จัดว่าห่วงเนี้ยหน้าดินยังเปียกนะถ้ายิ่งไปห่วงนู้นนะโอ้โหไม่มีเลยแตกระแหงเลย
เหรอ
แตกระแหงเลยห่วงนู้นนะ
ไม่แต่ละแหงแต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร โอ้ข้าวตายยากบนหัวคะนายังไม่ตายเลยครับท่าน
เหรอ
ขึ้นบนหัวคะนาเนี่ยไม่ตาย
เออ
ข้าวตายยาก
ความพิเศษ
อืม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 โอ้
แล้วเราจะเดินลงไปเนี่ยโอ้โหสบายเลยแบบมันไม่จมไงเราก้าวเท้าไปมันจะไม่จม
เอ๊ะแล้ววัชพืชมันไม่ขึ้น
มันก็อยู่ที่